โอ้กุศลผลบุญหนุนนำพาให้เรามาพบกันในวันนี้ ขอกุศลผลบุญคุณความดีบังเกิดมีแด่ทุกท่านทุกคนเทอญ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาร่วมทำบุญตักบาตรกันนะครับ วันที่ สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ที่เห็นอยู่นี้คือพระตั้มเดอะสตาร์นะครับ ได้มาบวชที่วัดเขาวัง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งในตอนเช้าวันนี้ก็ได้ออกรับบิณฑบาตนะครับ ก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับ ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ เพื่อที่จะได้มาทำคุณงามความดีเอาไว้ให้ลูก ได้มาทำถูกเอาไว้ให้กับหลาน ได้มาทำทานเอาไว้ให้กับตนสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ข้างหน้า ขอกุศลผลบุญจงบังเกิดขึ้นแด่ท่านสาธุชนทุกท่านทุกคน ทุกเมื่อเทอญพระตั้มเดอะสตาร์เป็นลูกหลานชาวจังหวัดราชบุรี เป็นนักร้องหนุ่มรูปหล่อเสียงดี อารมณ์ร่าเริงแจ่มใส มีความมุมานะเพียรพยายามในการเรียนและการทำงานไปด้วย สิ่งที่ใฝ่ฝันคืออยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนะครับ พระตั้มก็ใช้เวลาเรียนและร้องเพลงไปด้วยความพยายามความขยันหมั่นเพียรได้เข้าประกวดร้องเพลงเวทีเดอะสตาร์ และแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์เวทีเดอะสตาร์ พระตั้มเดอะสตาร์เป็นนักร้องลูกหลานชาวจังหวัดราชบุรี และก็ประสบความสำเร็จในระดับปริญญาตรี พระตั้มเดอะสตาร์หรือวรวุฒิโพยิ้ม เรียนจบคณะนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรังสิต ใช้เวลาเรียนเพียงแค่ หก ปีเท่านั้นเองนำความภาคภูมิใจมาสู่พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรี การมาบวชครั้งนี้หวังเพื่อที่จะทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ ที่ให้อวัยวะเลือดเนื้อเชื้อไขมาเรามาแล้วตั้งแต่เล็กจนโต ในอนาคตก่อนที่จะแต่งงานมีเย้ามีเรือนด้วยความกตัญญูรู้คุณของคุณพ่อคุณแม่ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายแห่งคนดี พระตั้มเดอะสตาร์เข้ามาบวชในทางพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ หก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดเขาวังอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ได้ฉายา ว่า โชติปุญโญ เป็นพระจริยวัตรงดงามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตลอดระยะเวลาที่บวช สิบห้า วัน มีความเพียรพยายาม ตั้งแต่เป็นคฤหัสถ์ ตั้งแต่เล็กจนโตเป็นหนุ่ม สมดังพุทธภาษิตที่กล่าวเอาไว้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า บุคคลจะล่วงพ้นจากความทุกข์ได้เพราะความเพียร และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เพื่อนกัลยาณมิตรแก่เยาวชน เพราะประสบความสำเร็จในด้านการร้องเพลง และด้านการเรียนหนังสือจนจบระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์จากมหาวิทยาลัย รังสิตกรุงเทพมหานคร การทำงานทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต้องมีความเพียรพยายามเป็นที่ตั้ง หาโอกาสและช่องทางเดินให้กับเราเพื่อก้าวเดินต่อไปในอนาคตอย่างสง่าผ่าเผย อยากชนะก็ต้องสู้ อยากรู้ก็ต้องอ่าน อยากมีเงินต้องทำงาน อยากมีเพื่อนที่ดีต้องมีความจริงใจ ต่อกันจึงจะประสบความสำเร็จได้ ครับในวันนี้เป็นวันพระนะครับ ก็มี ฆราวาสญาติโยมได้มาทำบุญใส่บาตรกันเยอะทีเดียวนะครับวันนี้นะครับ ทำบุญใส่บาตรเนื่องจากว่าเป็นวันพระนะครับ ทุกคนก็มาด้วยจิตศรัทธา ความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็มาทำบุญใส่บาตรกันนะครับ นี่คือหลวงพี่ตั้มนะครับ ครับตอนนี้ก็ ทำบุญใส่บาตรแถว ซอยวิศวะนะครับซอยวิศวะ กินานิคมนะ ผู้คนกันเยอะทีเดียวนะ ฉายาหลวงพี่อะไรนะครับ
โชติปุญโญ
โชติบุญโญนะครับ โชติปุญโญนะครับ ครับการที่เราจะทำบุญแล้วได้บุญนะครับจะต้องมีองค์ประกอบด้วยกันสามอย่าง นั่นก็คือที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญนั่นเอง เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ ทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน สองศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สามภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญเมตตาภาวนา การที่พุทธศาสนิกชนได้นำเอา ข้าวปลาอาหาร นำมาทำบุญใส่บาตร ก็ถือว่าเป็นทานามัย ด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข ปราศจากความทุกข์ ขอให้ญาติของข้าพเจ้าได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำกันในครั้งนี้ บุญกุศลก็จะเกิดขึ้น อย่างที่สองศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ศีลสำหรับที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัตินั้นก็คือศีลห้านั่นเอง ศีลห้าถ้าหากว่าเรารักษาได้เราก็จะ เป็นผู้ที่มีกายวาจาใจเรียบร้อย เราก็จะ เป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์นั่นเอง ศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สีเลนะสุขติยันติบุคคลจะไปสู่สุคติได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาบุคคลจะมีโภคสมบัติได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติบุคคลจะไปสู่ สวรรค์พระนิพพานได้ก็เพราะศีลนะครับ ประการที่สามคือภาวนามัย คือการเจริญเมตตาภาวนา มีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ทำให้เราเป็นผู้ที่มีจิตใจเป็นสมาธิ เจริญเมตตาภาวนา ก็ย่อมที่จะได้บุญได้กุศล เพราะฉะนั้นบุญกุศลจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะได้ ประการสามประการนี้เองนะครับที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญนั่นเอง ทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สามภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญเมตตาภาวนา ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธแห่งคุณพระธรรมและแห่งคุณพระสงฆ์ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะอำนวยอวยพรให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันทุกๆคน ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงาน และครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ทุกท่านทุกคนนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
จ้า ป้าอวยพรวันเกิดหน่อย
<laughs>
พออะไร
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนคิดอะไรขอให้สมปรารถนา ขอให้ได้แต่สิ่งที่ดีของของไม่ดีอย่างเข้าใกล้ขอให้มีความสุขตลอดกาลและนานเทอญ
Happy birthday to you นะคะสุขสันต์วันเกิดค่ะ แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์ด้วย ค่ะ
ครับเช่นกันครับ
สุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ
พรไหนพรไหนที่ให้มาก็ขอให้พรนั้นจนทำสำเร็จทำทำสำเร็จ ทำสำเร็จทุกท่านทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ สับตะไคร้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ